ย่อ แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดี luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมอ๋อก็คนนี้น่ะตรง type ไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ ก็คนนี้ อยากจองไว้ ไม่อยากให้ อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง
คุณพ่ออวยพรลูกหน่อยครับ คุณแม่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 อวยพรลูก
ปีนี้ก็ นาโนอายุเท่าไหร่แล้วคะ9 ขวบแล้วเนาะก็ให้นาโนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักของทุกคนในครอบครัวนะคะ
ค่าสิค่าด้วย เดี๋ยวตัดเค้กตัดเค้กตัด
ฮาดาฮาดาแควเยอะเยอะหน่อยวินนี่วินนี่วินนี่เอกล้ากล้าหน่อย no matter what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง ก็คนนี้นะตรง type ไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม
จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย
boy.